ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข่าวและทุบปอกข่าวตีแหกฟ้าวงล้อมลุยพม่าฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร่างโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้ฉันหลับไหลแหกวงในแหกวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไป ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตาตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟาง เจ้าฟางชะล่าใจในไม่นานก็ตาย ไทยจึงมีเอกราช มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
มันเป็นเกมที่เราเราก็ไม่คิดว่ามันจะมันจะต้องยืดเยื้อมาถึงต่อเวลานะครับ แต่ก็ต้องชมนักเตะที่โดนไปถึง สอง ประตูนะครับ แล้วก็สามารถกลับมาได้ แต่จริงๆแล้วเกมนี้อ่ะมันเป็นข้อผิดพลาดของเราเองมากกว่านะครับ ผู้เล่นของเรา ผิดพลาดแบบ เป็นลูกที่เหลือเชื่อมากนะครับ ต้องต้องกลับไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงผิดพลาดกันขนาดนั้นนะครับ ส่วนส่วนตัวแล้วก็สำหรับเกมนี้ก็ยังไม่พอใจนะครับในในในมาตรฐานการเล่นของลูกทีมเท่าไหร่ แต่ก็อย่างน้อยเราก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับ ก็ทำได้ดีกว่าปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าโอเค ส่วนรอบต่อไปตอนนี้เราเราเชื่อว่าเราเจอใครก็ได้ละนะครับ แล้วก็หวังในถ้วยนี้เช่นเดียวกันครับ
Yes, F A Cup, we, we are from we are from this competition because uh, we know that this uh, is an option for go to the Champions League, and then with this motivation we, we play this this game. We, we start uh, very bad because we, we conceded two goals, but after that the, the team uh, had a lot of determination in order to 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 come back the, the score, and then okay we we scored the, the two goals was the most difficult. After that we received another one, and we and when we thought that everything was was loose, uh, we scored the third, and after that in the, in the extra time uh, I think that we, we was very clever and we play we play so well. Maybe we are physically better than them, and then okay, uh, for uh, unfortunately we can we can continue in this competition because we want to to do something important in this competition, because we know that this is an option for go to the Champions League. No? Before the game we have the thirty-two teams, uh, we have the three percent of the of the possibilities. Now we have the double, no? And then the next round we have to try to get the, the, the double again, and then little by little go, go passing the next rounds.
สำหรับริคาโดนะครับหลังเกมที่ ชนะเชียงใหม่ได้ สามสอง นะครับเขาบอกว่า แน่นอนครับมันเป็นมันเป็นฟุตบอลถ้วยที่ แชมเปี้ยนนั้นก็จะได้เล่นในเวทีของ ถ้วยของทวีปเอเชียนะครับก็คือ เอ เอฟ ซี Cup นั่นเองนะครับซึ่ง วันนี้ทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี สตาร์ทในช่วงครึ่งแรกนั้นไม่ค่อยดีนะนะครับโดยเสียไปถึงสองลูกก่อนแล้วซึ่งทำให้เราทำงานหนักโดยเราก็ ไล่ลงไล่ไล่มาจนได้ประตูเป็นเสมอสองประตูต่อสองแล้วก็มันมีจังหวะที่ที่เราต้องเสียเป็นประตูที่สามก็คือจังหวะนำสามสองซึ่งตอนนั้น นักฟุตบอลเรา คิดว่าร่างกายก็ก็ก็เริ่มเริ่มล้าแล้วครับแต่ว่าคิดว่า ด้วยประสิทธิภาพหรือด้วย body ร่างกายเนี่ยดีกว่าทางนู้นนะครับก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะแล้วก็เบียดชนะได้ในตะกอร์ห้าประตูต่อสามนะครับซึ่งความสำคัญของถ้วยนี้เขาก็ยังให้ความสำคัญเพราะว่ามันสามารถที่ไปเล่นในถ้วยของทวีปเอเชียได้ก็คือ เอ เอฟ ซี Cup นะครับก็จะทำงานแล้วก็ตั้งใจในรอบรอบรอบหน้าในรอบต่อไปครับสำหรับถ้วยนี้
ครับก็ดีใจนะครับที่เรากลับมาได้นะครับตอนแรกก็โดนนำไป สองศูนย์ ครึ่งแรกนะครับแต่พอมาครึ่งหลัง ทุกคนเล่นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็จริงแล้วนี่ก็หมุนเวียนนักเตะหลายคนนะครับแต่จังหวะที่เรามาเสียเร็วนะครับทำให้ทำให้ต้อง เปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับซึ่งผมว่าถ้าเราไม่เสียง่ายเกมก็เราก็สามารถจะครองได้ในผู้เล่นชุดนี้ครับแต่ในเมื่อเราเราโดนแล้วนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนแทคนิคนะครับกลับมาเล่นเกมรุกละ นะครับ ก็ดีใจนะครับเพราะว่าถ้วยใบนี้กับเราไม่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันนะครับปีแล้วก็ไปพลาดพ่ายที่ภูเก็ตมาแต่ปีนี้เราชนะได้นะครับแล้วก็หวังลึกๆนะครับอยากอยากให้ เข้าไปรอบลึกๆเพราะว่าถ้วยนี้ได้ไป เอ เอฟ ซี นะครับผมก็อยากให้ เป็นความความภาคภูมิใจของนักเตะนะครับแล้วก็แฟนบอลรวมถึงทุกๆคนด้วย นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ วันนี้เป็น กลางสัปดาห์วันพุธนะครับแต่ก็มากันค่อนข้างพอสมควรนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ